ทำมาตรฐานการเสียภาษี จะรู้ได้ว่าท่านเสียหรือไม่เสียมันไม่ใช่ใบยื่นนะครับเดินไปก็ได้ครับง่ายดีกว่าที่จะสตาร์ทรถออกรถหาที่จอดรถยิ่งวันนี้เป็นวันจันทร์ด้วยท่านเดินไปง่ายที่สุดไปขอที่สรรพากรขออนุญาตนะครับ ขอให้ท่านได้ตรวจ ครับไปดูนะครับ หยิบเลยครับ เดี๋ยวเปิดพร้อมกันเปิดพร้อมกัน อ่าเปิดพร้อมกันเลยครับสองหมายเลขครับเปิดพร้อมกันเลยชูพร้อมกันเลยครับหมายเลขหนึ่งครับนายทองมาลาแสงครับและหมายเลขสองนายจอมศรีสิริการครับขอบคุณครับ อาเมืองเขตเก้าครับชื่อที่หนึ่งคือ อยู่เลยครับ คนที่จะจับฉลาก ลำดับที่หนึ่งได้แก่ ขอไปลงเวลาครับ
ครับ ไม่อ๋อจะจะได้สองครับ
ครับ
อ่าครับ วันนี้มาสมัคร อะไรครับผม
มาสมัคร นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดมุกดาหารครับ
ครับมั่นใจแค่ไหนครับวันนี้
ความมั่นใจ จากการที่ได้ลงพื้นที่ พบปะเยี่ยมเยี่ยมเยียนพี่น้องประชาชน เกี่ยวกับ นายกอบจมุกดาหาร ก็ได้รับการตอบรับเป็นอย่างดีครับถือว่า
แนวทางพัฒนาเหรอครับ
แนวทางพัฒนาก็คืออยากจะ พัฒนาเปลี่ยนแปลงจังหวัดมุกดาหารเนี่ยให้เป็นจังหวัด ที่มีความเจริญก้าวหน้า เหมือนกับจังหวัดสุพรรณบุรีครับ เพราะว่าที่ผ่านมานี่การพัฒนายังไม่ดีขึ้นต่อไปเนี่ยก็จะมีการพัฒนาเปลี่ยนแปลงให้มากขึ้นเพราะจังหวัดมุกดาหารเป็นจังหวัด เป็นจังหวัดท่องเที่ยวเป็นจังหวัดอยู่ในเขตพัฒนาเศรษฐกิจพิเศษมุกดาหารนะครับตามนโยบายรัฐบาล อันนี้ผมก็จะสารงานต่อกับทุก ทุกภาคส่วน
ครับ
ทุกภาคส่วนทุกฝ่ายนะครับ ประสานงานสิบทิศ ไม่มีความขัดแย้ง ไม่มีฝ่ายค้านครับ และก็ไม่แก้แค้นใครนะครับคือผมสามารถที่จะประสานงานได้ทุกฝ่ายทุกส่วนเข้าได้ทุกฝ่ายครับ
หมายเลข
เออวันนี้ได้เบอร์สองครับนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดมุกดาหารเบอร์สองครับเบอร์สอง
ในนามพรรค
เอ่อพรรคเพื่อไทยครับ ครับ
ขอบคุณครับท่าน
ครับ
ครับผมสุพจน์สุริยพงศ์นะครับ จากคณะก้าวหน้าจังหวัดมุกดาหารวันนี้เรามาสมัคร นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดมุกดาหารพร้อม คณะ สมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดนะครับ ของนายกเราได้เบอร์หนึ่งครับก็ฝากพี่น้องชาวจังหวัดมุกดาหารนะครับสนับสนุนคณะก้าวหน้าเพราะเราพร้อมที่จะมาพัฒนาบ้านเมืองมาพร้อมที่จะมาพัฒนาบ้านเกิดของพวกเรานะครับการเมืองท้องถิ่นทุกวันนี้นะครับเราจะต้องเสนอนโยบายที่สามารถทำได้จริงและเป็นประโยชน์ต่อพี่น้องประชาชนนะครับและก็ขอฝากกำลังแรงใจจากพี่น้องชาวจังหวัดมุกดาหารเลือกคณะก้าวหน้าเพราะเราพร้อมที่จะทำงานเพื่อบ้านเกิดของพวกเราครับขอบคุณครับ
มาถ่ายรูปด้วยกันหน่อยลูกมาหมดทุกอย่างไหม
เปิดคลิปใหม่ไปละ